คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามและศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสุชาดาอุตริให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมให้คุณศักดาเผือดงามให้คุณบางอ่อนเต็มชื่นทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่ละไมสุวรรณน้อย ร่วมเป็นเจ้าภาพ นะสร้างมหากุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
พ้นจากการพลัดพรากจากกันไม่ได้ พ้นจากความแก่ก็ไม่ได้ เกิดแล้วก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บป่วย นี่คือโทษของกาม เจ็บป่วยแล้วก็ต้องตาย ตราบใดที่กามยังมีคุณอีก ผลของกามยังมีอีกก็ยังต้องเกิดอีก เกิดอีกก็ต้องแก่อีก แก่อีกก็ต้องเจ็บป่วยอีก เจ็บป่วยอีกก็ต้องตายอีก ตายอีกก็เกิดอีก เพราะการตายก็คือการเกิด การเกิดก็คือการแก่ การแก่ก็คือการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยก็คือการตาย นี่คือโทษของกาม ล่วงพ้นไปไม่ได้ ให้ ยสะได้พิจารณา มีทรัพย์ก็ต้องพลัดพรากจากทรัพย์ มีสมบัติก็ต้องพลัดพรากจากสมบัติ นี่คือโทษของกาม ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องพลัดพรากจากความเป็นมนุษย์ ได้เกิดเป็นเทวดาก็ต้องพลัดพรากจากความเป็นเทวดา สุขมากแค่ไหนก็ไม่พ้นการเกิดการแก่การเจ็บการตาย มีผลบุญมากแค่ไหนเป็นเกิดเป็นเทวดาก็ไม่พ้นจากการจุติและมาปฏิสนธิในภพใหม่ ล่วงพ้นไปไม่ได้ไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา แล้วในที่สุดไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา ล้วนตกอยู่ใน สังสารวัฏด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เกิดแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วก็ต้องเจ็บป่วยเจ็บป่วยแล้วก็ต้อง ตาย นี่คือโทษของกามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ถ้าเราไม่หาทางออกจากกาม ก็ไม่พ้นจากเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิด ตอนนี้ยัสสะ ได้เห็นโทษของกามแล้ว ยัสสะได้เห็นโทษของกาม เมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการแก่ เมื่อมีการแก่ก็ต้องมีการเจ็บป่วย เมื่อมีความเจ็บป่วยก็ต้องมีการตาย เมื่อมีการตายแล้วก็ต้องมีการเกิด จะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่กรรมจะจัดสรรให้ แต่เกิดแล้วก็ต้องอยู่ในฐานะเดียวกันคือต้องเกิดแก่เจ็บตาย ฉะนั้นเราจึงมีการแผ่เมตตาให้แก่กันและกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไอ้ที่ว่าเป็นเพื่อนทุกข์ก็เป็นอะไรไง เป็นเพื่อนทุกข์ก็คือเป็นผู้มีขันธ์ห้าด้วยกัน สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ก็คือเป็นผู้ที่มีขันธ์ห้าด้วยกัน ถ้าลงมีขันธ์ห้าด้วยกันก็ต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเอาละเราได้รู้ถูกได้เข้าใจถูกว่ามีขันธ์ห้าแล้วก็ต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันแต่เราได้ทำบุญ เราจึงได้แผ่ส่วนบุญที่เราได้ทำให้ โดยตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาดีไปให้ ว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยนี่คือตั้งความปรารถนาดีต่อกันเราเรียกว่าแผ่เมตตา ไอ้ที่เราต้องแผ่ให้แก่กันและกันก็เพื่อให้รู้ ว่าเราเป็นเพื่อนทุกข์ด้วยกัน เพื่อนทุกข์ก็คือเป็นผู้มีขันธ์ห้าด้วยกัน เราจึงไม่ควรเบียดเบียนกันเราจึงไม่ควรมีเวรแก่กันและกันเพราะเราก็มีขันธ์ห้าด้วยกัน ขันธ์ห้าเนี่ยมีทั้งคุณ และก็มีทั้งโทษ ฉะนั้นเราได้ขันธ์ห้ากันมาคนละชุด เราเป็นผู้ฉลาด เอาขันธ์ห้ามาทำบุญ เอาขันธ์ห้ามาปฏิบัติธัมมะ เอาขันธ์ห้ามาฟังธัมมะ เอาขันธ์ห้ามาเป็นสะพานเพื่อที่จะทอดไปหาให้พ้นจากความ ทุกข์ ให้พ้นจากความมีขันธ์ห้า เรียกว่าเอาขันธ์ห้า มาทำให้พ้นจากขันธ์ห้า เรียกว่าเอาความทุกข์เรียกว่าเอาทุกข์มาทำให้พ้นจากทุกข์นั่นเอง นี่คือคนฉลาด ส่วนคนโง่ได้ขันธ์ห้ามาแล้วก็เอามาเบียดเบียนกันเอามาฆ่ากันเอามาเบียดเบียนกัน เอามาทำบาปกัน ได้ขันธ์ห้าแล้วก็เอามาทำบาปกัน ได้ขันธ์ห้าแล้วก็เอามาฆ่ากันเอาขันธ์ห้ามาฆ่ากันเอาขันธ์ห้ามาลักมาขโมยกัน เอาขันธ์ห้ามาผิดในกามต่อกันเอาขันธ์ห้ามาด่ากันเอาขันธ์ห้ามาโกหกกัน เอาขันธ์ห้ามาใส่ร้ายป้ายสีกัน นี่คือคนไม่ฉลาดเรียกว่าคนโง่ ขอให้เข้าใจ ฉะนั้นความเป็นไปของชีวิต มีทรัพย์ก็เพราะทาน ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็เพราะศีล ได้เกิดเป็นเทวดาก็เพราะศีล ทั้งผลของทานทั้งผลของศีลล้วนมีโทษ คือนำให้เกิดในสุคติเทวโลกก็จริงแต่ก็มีโทษตรงที่เกิดแล้วมันต้องแก่ แก่แล้วมันก็ต้องเจ็บป่วย เจ็บป่วยแล้วมันก็ต้องตาย ที่เราสวดในบทชาติปิทุกขา ชราปิทุกขาพยาธิปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโข ยัมปิชังนรภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อันนี้คือธัมมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ให้ชี้ ชี้ให้เห็นโทษของขันธ์ห้า ว่าขันธ์ห้านั่นเองที่มันเกิดขันธ์ห้านั่นเองที่มันแก่ ขันธ์ห้านั่นเองที่มันเจ็บป่วยขันธ์ห้านั่นเองที่มันตาย แล้วขันธ์ห้านั่นเองที่มันเกิดเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อแก่ แก่เพื่ออะไร เพื่อเจ็บป่วย เจ็บป่วยเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ตาย นี่คือโทษของขันธ์ห้า ฉะนั้นก็ให้เราได้เข้าใจ ผู้เจ้าทรงแสดงเรื่องทานเรื่องศีล ก็เพื่อให้รู้คุณของกามให้รู้โทษของกาม ผลของทานผลของศีลมีทั้งคุณ คือทำให้ได้เกิดในเป็นมนุษย์เป็นเทวดาทำให้มีทรัพย์มีสมบัตินี่คือมีคุณของทานคุณของศีลนะ แต่คุณของทานคุณของศีลมันก็มีโทษ มีโทษก็ตรงที่มันต้องวิบัติเกิดแล้วมันต้องแก่ แก่แล้วมันก็ต้องเจ็บป่วยเจ็บป่วยแล้วมันก็ต้องตาย อันนั้นพระยสะฟังพระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วก็สลดใจ สลดใจของการมีชีวิตที่ตกอยู่ในอำนาจของกาม เห็นโทษของกาม นะ จันก็พุทธเจ้า แสดง ให้รู้คุณของกามแล้วก็ยังให้รู้โทษของกามด้วย ถ้าหลงติดอยู่ในคุณของกามก็จะต้องได้รับโทษของกาม เมื่อเห็นโทษของกามก็จะเบื่อหน่ายในกาม แล้วพุทธเจ้าก็แสดงเพื่อให้รู้หลักของการ ออกจากกามซะ ออกจากกามซะ จะได้พ้นจากกาม กามเนี่ยนำให้ได้ทั้งสุคติได้ทั้งทุคติ กามที่เป็นไปกับบาปบาปก็ลงสู่ทุคติลงสู่อบาย กามที่เป็นไปกับกุศลก็ได้สุคติได้เทวโลก ถึงจะได้สุคติได้เทวโลกก็พ้นจากความเกิดไม่ได้ เกิดแล้วก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บป่วย เจ็บป่วยแล้วก็ต้องตายประโยชน์อะไรกับการเกิด ประโยชน์อะไรกับการมีทรัพย์มีสมบัติมีมรดกมีชีวิตมีเงินมีทองมีประโยชน์อะไร ในเมื่อเหล่านี้มันมีโทษที่จะต้องพลัดพรากจากกัน มีก็เพื่อหมด ขอให้เข้าใจนะครับ ท่านหากว่าเรารู้โทษของกามรู้คุณของกามซะก็เอาคุณของกามมาใช้ให้เกิดประโยชน์รู้โทษของกามก็เพื่อหาทางออกจากกามซะ เราจะได้ไม่หมกมุ่นอยู่กับการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิด จิตของยัสสะ รู้คุณของกามแล้วก็รู้โทษของกาม จิตของยัสสะจึงเอื้อมต่อไปว่าทำไงจึงจะพ้นจากกามได้ คราวนี้ก็มาถึงเราอะ อ่ะ มาถึงเราที่ได้หยิบยกเอาธัมมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ ยัสสะ น้อมมาใส่ตน เพื่อให้เราได้มีความคิดเหมือนยัสสะกันบ้าง ลองมาทบทวนอยู่หน่อยดีไหมกามคืออะไร เพื่อให้เกิดความรู้ชัดเกิดความเข้าใจชัดว่ากามคืออะไร กามก็คือ สิ่งที่น่าใคร่สิ่งที่น่าปรารถนา แล้วมีเท่าไหร่ อะไรบ้างลองมาดูสักหน่อยดีไหม กามคืออะไร กามคือสิ่งที่น่าใคร่ น่าปรารถนา แล้วสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาเนี่ย มีเท่าไหร่ ครับมีสองประการ รู้ไว้ สิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนามีสองอย่างสองประการนั่นคือ วัตถุกามและกิเลสกาม วัตถุกามก็เป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา แล้วกิเลสก็ยังเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา เราไม่รู้ความเป็นจริงในเรื่องนี้ เราก็หลงปรารถนาในกาม ทั้งในวัตถุกามและทั้งในกิเลสกาม ฉะนั้นรู้ไว้ซะ ว่าสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาเนี่ยเรียกว่ากาม และสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนานั้นมีทั้งวัตถุแล้วมีทั้งกิเลส แล้วก็ควรจะรู้ซะว่าวัตถุคืออะไร กิเลสนั่นคืออะไร วันไหนเราร้องไห้เราจะได้คิดถึงคำสอนของพุทธเจ้า ว่าเราทำไมต้องร้องไห้ ร้องไห้เพราะกามหรือเปล่า วันไหนเราทำบุญเอากามไปทำบุญหรือเปล่า เพราะบุญที่เกิดจากกามก็มี บุญที่ไม่ได้เกิดจากกามก็มี และถ้าเราเอากามทำบุญผลของบุญมันเป็นยังไง ถ้าเราไม่ได้เอากามทำบุญผลของการที่ไม่เอากามทำบุญเอามันเป็นยังไง เราก็จะได้เลือกเอา เลือกทำ อ้าวมาเรียนรู้มาทำความเข้าใจกันนะ รุ่นนี้มีบุญ ที่ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะ น่าจะหยิบยกเรื่องธรรมะที่พุทธเจ้าทรงแสดงแก่ ยสะดู มาให้เราได้เรียนรู้กัน นะยสะเป็นครูบาอาจารย์ของเรานะ ธรรมะที่พุทธเจ้าทรงแสดงแก่ยสะก็เป็น ครูบาอาจารย์ของเรา เราได้เอื้อมไปถึง ชีวิตของยสะ เอื้อมไปถึงธรรมะที่พุทธเจ้าแสดงแก่ยสะ เอื้อมไปถึงความคิดของยสะที่ฟังธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงและคิดอย่างไร แล้วลองเอามาเทียบกันกับเราที่ฟังธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงแก่ยสะแล้วเราคิดเหมือนยสะกันไหม อืม เอาตรงนี้ก่อนนะ ผมอยากให้เราได้รู้ชัดเข้าใจชัด ปัญญาที่รู้ชัดเข้าใจชัดเนี่ยเรียกว่าสัมปชาโนเข้าใจไหม มีคนไลน์มาถามผม ว่าสัมปชาโนเนี่ยแปลว่าอะไร สัมปชาโนเป็นชื่อของปัญญา ที่รู้ชัดเข้าใจชัดในอารมณ์ปัจจุบัน ความรู้ชัดเข้าใจชัดในอารมณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นชื่อของปัญญา เป็นตัวปัญญา นะเป็นตัวปัญญา อ้าวตกลงกามคือสิ่งที่น่าใคร่ กามคือสิ่งที่น่าปรารถนา เรามีความใคร่ต่อกามมีความปรารถนาต่อกาม เราก็จะได้รู้สักความใคร่ที่มีต่อกามของเราเป็นไง ความปรารถนาที่มีต่อกามของเราเป็นยังไงกามมีกี่อย่าง มีสองอย่างคือวัตถุกาม และก็กิเลสกาม วัตถุกามมีห้าประการ วัตถุกามคือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาที่เป็นวัตถุจึงเรียกว่าวัตถุกาม สิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาที่เรียกว่าวัตถุกามมีห้าประการคือหนึ่งรูป สิ่งที่รู้ได้ทางตา ที่มองเห็นทางตาทั้งหมดนะที่เห็นทั้งหมดนะคือรูป รูปารมณ์ รูปารมณ์คือรูปที่ปรากฏทางตาที่เห็นได้โดยตานั่นแหละคือ วัตถุกามที่หนึ่ง วัตถุกามที่สองก็คือเสียง เสียงที่ได้ยินนั่นแหละ เป็นวัตถุกามที่สองคือเสียง เสียงก็เป็นวัตถุกามนะ กลิ่นที่ได้หอมหรือเหม็นนั่นแหละ เป็นวัตถุกามที่สาม หอมของเราแต่เหม็นของคนอื่นได้ เหม็นของคนอื่นแต่หอมเราได้ อาจจะหอมไม่เหมือนกันเหม็นไม่เหมือนกันเขาเหม็นเราว่าหอม เราว่าหอมเขาว่าเหม็น ไอ้ที่เราว่าเหม็นนะอีแรงมันบอกมันหอมจะตายมันวิ่งรี่เข้าใส่เลยนะ นั่นอารมณ์มันไม่เหมือนกันนะของคนมีกรรมนะ เออมีกรรมอย่างเราอะของเน่าของ เปื่อยนี่เหม็นจะตายไป แต่อีแรงอีกาเนี่ย มันหอมจะตายไปของเน่าของเปื่อยของเหม็นนั่นนะมันหอมนะ อืม นั่นเราจึงว่ากันนะเหม็นอย่างที่อีแรง เราเหม็นอีแรงมันไม่เหม็นหรอก มันอยู่ด้วยกันนะหอมจะตายไป ฮะ แต่เราให้อยู่กับอีแรงไม่ได้ เพราะมันเหม็น อันนั้นความเหม็นความหอมเนี่ยมันเป็นเรื่องของวัตถุกาม ให้เข้าใจนะ เราว่าเหม็นเขาหอม เราว่าหอมเขาเหม็น คนกินทุเรียนนะโหทั้งหอมทั้งหวานทั้งมัน แต่คนนั่งดมกิน คนคนรับกลิ่นทุเรียนนั่งดมกลิ่นทุเรียนเหม็นจะตายก็มากินกันได้ คนหิ้วทุเรียนเขาจึงห้ามขึ้นรถเมล์ปรับอากาศ ปากกระเป๋าเห็น ใหญ่คนนี้หิ้วทุเรียนมันไล่ลงอย่างกับหมูกับหมาเลยนะ ไม่มาปราณีปราศัยแล้วนะมันไล่ลงแล้วลงลงไปลงไปลงไป อย่าคิดมา ทางท่านที่เราหิ้วของดีหอมจะตายไปแต่มันบอกมันเหม็น มนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะ ฉะนั้นกลิ่นก็เป็นวัตถุกามให้เข้าใจไว้ รส นะรสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเผ็ดรสเค็มรสขมต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นกามเป็นวัตถุกาม นะ รสคือสิ่งที่รู้ได้ทางลิ้นกลิ่นที่รู้ได้ทางจมูก เสียงที่รู้ได้ทางหู รูปที่รู้ได้ทางตาทั้งหมดนั้นเป็น วัตถุกาม และสุดท้ายวัตถุกามประการที่ห้าคือ โผฏฐัพพะ คือสิ่งที่รู้ได้ทางกาย สิ่งที่กระทบได้ทางกาย ความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็ง เหล่านี้เป็นโผฏฐัพพะ เป็นอารมณ์ที่รู้ได้ด้วยกายกระทบกระทบได้ด้วยกาย ตกลง วัตถุที่เป็นกามมีห้า รูปเสียงกลิ่นรสและก็โผฏฐัพพะ จำให้ขึ้นใจ ทุกวันนี้เราแสวงหาอะไร แสวงหารูปสวยๆ แสวงหาเสียงที่มีความไพเราะเสียงที่เพราะๆ แสวงหากลิ่นที่หอมๆ นะแสวงหารสที่มาปรากฏทางลิ้นที่มันอร่อยอร่อย แสวงหาสิ่งที่มากระทบทางกาย เป็นที่พออกพอใจ อันนั้นความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งเหล่านี้เป็นโผฏฐัพพารมณ์ นะเป็นโผฏฐัพพารมณ์ เราก็แสวงหากันดิ้นรนกัน รู้ไหมว่าสิ่งที่เราแสวงหาดิ้นรนนั้นเป็นวัตถุกาม และให้เราได้รู้ไว้ว่าวัตถุกามนั้นมีทั้งคุณ แล้วก็มีทั้งโทษ คุณของกามีจึงเรียกว่ากามคุณอารมณ์ โทษของกามี จึงเรียกกันว่า กามโทษแต่เราไม่มีใครพูดกันนะกามโทษ ปุถุชน เห็นกามเป็นคุณ อริยชน เห็นกามเป็นโทษ ดังนั้นความเห็นของปุถุชนกับความเห็นของอริยชนจึงไม่เหมือนกัน อริยชนเดินออกจากกามหนีกาม ปุถุชนเดินหากามติดอยู่ในกามต้องการในกามให้กามมาสนองความต้องการนี่คือปุถุชน ดังนั้นปุถุชนจึงเป็นชนที่ เดินหาทุกข์แสวงหาทุกข์ใส่ตัวด้วยแสวงหากาม นะส่วนอริยชนนั้น ออกจากกาม เพราะเห็นโทษของกาม นะนี่คือวัตถุกามนะ ต่อไปกิเลสกาม แหมพอพูดถึงวัตถุกามปุ๊บหลับกันเป็น
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่ละไมสุวรรณน้อยรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณสุชาดาอุตริคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเผือดงามคุณบางอ่อนเต็มชื่นและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย